บ่อยากไปไส
อืม
กินยาอย่างต่อเนื่องกินยาแล้วก็พักผ่อนเด้อ นอนนอนนอน
โดย
คันอยากออกจากโซ่ไวๆนะไม่จะกินยาแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอสมองมันก็อันนั้น อ้านอนทับเส้นเปียกนอนเลยสาดเปียก
ใช่คือบ่นอนนั่นเชื่อนะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
อืม
ในใจพ่ออยาก
ฮ้อนเนาะ
ในใจเพิ่นพ่ออยาก
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดทุกหม่องทุกเจนะพ่อแม่พี่น้องก็พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เฮือนน้อง มะนาวเนาะเพิ่นก็ได้ เปิดน้ำบ่เนาะเสียงใดเพิ่น ก็ช่วงเวลาเที่ยงเนาะ หมู่บ้านก็เงียบเงียบเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปให้ไปนาเบิดเนาะไป คนมันเนาะหม่องเฮือนน้องเต้าก็สิเงียบแน่ ถ้าเกิดอีหยังขึ้นมาก็เอิ้นหาคนก็คือสิยากเนาะ <laughs> สบายดีเด้อเอ้ย ข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
แม่
กินแต่เช้าก็ปลา
ซื้ออันนี้มาฝาก ต้มเลือด <laughs> ยังบ่ได้สุกปานใดเลยสีแดงๆก็ต้มใหม่อีก
ปลาดิ แม่นเอาไปต้มมาอีก
อืม
เราก็จะได้เข้าไปหาทาง สามหน้าเพิ่นบ่ได้มาหาเพิ่นหลายมื้อ
เพิ่นอาบน้ำแล้วแล้วบ่น้องมะนาว เออเพิ่นอาบน้ำยามเที่ยงเนาะ
ดีแล้วมันบ่อาบอากาศบ่หนาวเนาะอาบร้อน
แม่นพอดี
ป้าสะเฮาเข้าไปหาน้องมะนาว
ไปไป
เนาะพี่น้องสว่างสีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเด่นน้ำน้องมะนาวอีกคือเก่าป้าเตอ
เอาขนมมาฝาก
โทรทัศน์ใหญ่คักแท้นี่
ว่า ตัวทามาเองบ่มื้อน่ะเออ
อืม
เด็กเองหาเงินตัวนี้ได้มาใส่ตัว
ได้ได้
เออขนมอย่าง
อาบน้ำบ่คือคือเฮือนเปียก
อืมอาบน้ำไหม
ขนมน้ำ
ต้มชิ้นต้มชิ้นกิน
ต้มเลือด
ต้ม
ต้มเลือด
ต้มเลือด
เลือด
ยากบ่
อยากอยู่
เออค่อยให้แม่เจ้าต้มมาอีกเพราะว่ามันยังบ่สุกคัก
เอาคือบ่เปิดพัดลมมันนะร้อนบ่
เปิดบ่ เปิดแล้ว
แน่ลืมสบายดีเด้สบายดีป้าลุง
ได้ดี
เออกับสสว่างกับ
คน
นี่เป็นยังไง
สบายที่ดงเต้าคือเก่าเนาะอันนี้นะ
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าเมี่ยงบ่ซื้อมาฝากเจ้าเอื้อยไปตลาดมื้อเช้านี่อะ
เหนียวเหนียวนะ อาศัยสัตว์เนาะ บุ้ย
เอาไอแล้วบัดนี้
แบบใช่
บ่ เอาเป็นหยังคือไอแท้บัดนี้
กินขนมลายแล้วบัดนี้
อุ้ยจักจักสี่บ่นั่นได้บัดนี้ กินได้แต่เว้นหลายจักจ้ะ
อืม
อืม
บ่
เลือด
กินกินกินแล้วตัวน่ะ
บ่บ่กินแล้วเออแก้ให้เพิ่น
แต่งไป
หืม
จะกินจะจะกินแล้วตัวนี้มันไอ
แกะบ่ โอ้ เบิ่ง
ก่อน
เบิ่งสิแกะให้
แม่นบ่อาบน้ำนะ
เอาถ้วยมาใส่อันนี้ก็เลยจ้ะ
อาบน้ำคือยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่
ถ้วยมาใส่น้ำจิ้มให้เพิ่นก่อน
ไว้ ที่เปล่าก็ได้แล้ว
จะกินเด้อไอ
เนาะ
หยุดก่อนบัดเช้าไอจะกิน
อืม
เจ้าก็ยังบ่ต้องให้ไผก่อนเก็บไว้
บวงไงฮะ
บ่แล้วมันบ่ได้ใช้บ่วงนะว่านี่
บ่มีเอามือจ้ำรถ
อืม
มันมันห่อแล้วเพิ่นห่อแล้ว
เพิ่นเอิ้นว่าเมี่ยงเมี่ยงห่อเนาะ
อืมเหนียงหอ เอ๊บดึงได้บ่
เจ้ายังบ่ทันกินข้าวเที่ยงบ่
กินดึงได้บ่ล่ะ
หนังเข้ม
เบิ่ง
อ่ะ
อ้าวโอเค
ข้อยก็บ่
โอ้ข่อยก็ ยากเด้แบบนี้ข่อยก็ได้บ่เคยกินจักเทื่อนี่นะแบบใดว่า
อืม
เจ้าบ่เคยกินจักเทื่อบ่เจ้าน่ะ
เคยบ่เคยกิน
ม่วงไข่เมียงกันดิ
อยากบ่ซะ
มะม่วงในชมนะว่าเพิ่นเอิ้นนะ
อืมสมบักม่วง
อ่า
เดี๋ยวสิเอิ้นว่าพันข้าวปุ้นมาหวานเฮาน่ะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเมี่ยงเนาะ
อ่า
อืม
ถ้าว่าแนวเป็นชมนะเพิ่นเอิ้นว่ากินชมถ้าว่าแนวแบบ
อืมเนี่ยสม
แนวมันบ่ชมเอิ้นว่า
เกี่ยวกับท่านได้เนาะ
เอิ้น
ๆโอ้ย
เมี่ยง
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
กินเหนียวกับท่านได้เนาะ
อืม
อืมสมบักกะทันบ่
บ่ฮ้อนบ่เจ้าจะมาเปิดพัดลมตอน นั่นน่ะ
พ่อจะปวดก็ไม่เพียงหอดไฟอ่ะ
อืมถ้าปิดบ่ซะ
อุ้ย
ปิดบ่
ฮะ
ปิดบ่
จะหน่อยก็ได้
อ่า หากระตื่นบ่ว่าจังใดนี่
เอาบวงนี่ไปชวนกินวะ
บ่เนาะ
แล้วสิเอาพวงมาให้ซะให้ตักใส่เนาะ
สินอนหรือว่าหากระตื่น
อืมถ้าใส่เจ้าเอาออกมาใส่ใส่นี่ก็ได้ยังว่าอยู่จะเอาถ้วยมา
นอนตื่นแล้ว
อ๋อหากระตื่นนอน
อืม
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 อ้าว
ปิดบ่อันนี้มันน่ะ
คือว่า อันนี้เด้
เมื่อบ่ดีจับแบบสิจับเอาเบิดเลย
จับจับจับเอา
จำไว้เลยสิ
เออเออ
อืม
อืม
จับอะ
ไม่จำ
จับมัน
จับเจือมัน
จับดีๆมัน
เจ้ากินข้าวเที่ยงนะ
แตก
แตกฮะ
บ่น้องมะนาว
จำโลด
กินข้าวนะ
จับดีๆบ่ให้มันแตก
นี่เนาะ
นางเข้ม
นะ
เมี่ยง
คุยสิ
อืมระวังมันแตกเด้อ
เออสั่นแหละ
กินบัดนี้ได้ป่ะ
เออ
อืมยำไปเลย
มันไก่บ่เฮ็ดคำใหญ่ได้จันว่าเขตเนาะ
กัดเอากัดเอาเออสั่นแหละ
อืม
แซ่บบ่ เดี๋ยวจะได้รสชาตินะ
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังบ่ซุมื้อนี้
อืม
ฝันบ่คืนนี้
อืม
เมื่อก่อนคือฝันดีแท้เนาะ
เป็นจั่งใด ลามโซ่ได้จักมื้อละ
อ๋อมือ
ฮะ
อ๋อมือแล้ว
สองสามมื้อเลย ก็แต่ตัวลามโซ่เองบ่ได้มาเลยได้นี่หากนมามื้อนี้
เพิ่นมาแต่หาเงินในเจทอง
อืมพากันมาหาเงินกินฮอดจะจ้อยอยู่
อืม
อยากมาเห็นเป็นจั่งใดเด้วะเห็นคลิปอันสว่างสลายมาถ่ายเจ้า เห็นว่าลามโซ่เอ้า
อืมเจอกิน
เออเออเออ
คือว่าลามโซ่แล้วว่าซั่น
อืม
เอาไว้ให้น้องเตยกินก็ได้เนาะให้แม่กินน้ำ
อืมแม่น
กินอันเดียวก็อิ่มแล้วเพิ่นน่ะกินทุกอันแต่ว่ากินน้อยๆเนาะ
อืม
อืม
เจ้าบ่อยากจำเจ้ากระบวงตักใส่หั่น อืม
คันสมมุติว่าแม่แม่
เฮ้ยนี่เบิ่งชอบพายบีบีไปแม่เราเห็น
อืมเอาไปเฮ็ดอะไร
เบิ่งพายเอฟดีกิน
อืม เบิ่งหนังบ่คืนนี้เบิ่งหนังหยังอะนะ
อืมกัน
เบิ่งนี้กัน
อืม
เรื่องพี่กินไผ่ปุ่นเนอะ
อืมเอิ้น
อืมแม่นความ
เอฟ ซีมากินพันกับปุ้นเพิ่นก็ได้ อืม
ฮ้อนอ้าวฉันเนาะอยู่ในเฮือนกะ
มื้อแลงก็สิอาบอีกบ่น้ำนี่ ตอนนี้อาบน้ำตอนเที่ยงเนาะ
อืม นี่อยากนอนเลย
อืม
พอบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมีแต่อยู่บนเก่า
อืมเห็นคำใหญ่ๆเห็นบ่เพิ่นกินในนั่นนะมาเลย
ไหม
บ่บ่
พี่น้องมาเลยพี่น้องนะคือบ่าวเฒ่านะเห็นบ่ คำเฮาบักตูมบักตูมนี่ เห็นในคนอยากนำเด้
ครับ
อืมเผ็ดบ่
เฮ็ด
อ่า
อ๋อเราก็เฮ็ดเฮ็ดได้ไหมค่ะนี่
อืม
อืม
อิ่มเลยมากินอีกเนาะ
อืมเจอมาจากปลากัน
อืมเอาปลาบ่บัดนี้
ไปเอาปลาทุกมื้อแท้ปลากะ
ไปกันกู
มา
ยาย
อืม
หลายแท้
พี่น้องอยู่บ้านล่ะ
ปลานะ
คือบ่ไปขายแน่พอได้เงินซื้อ
ปลามาใช่นะ
นี่จะขายให้เตือนจะขาย
อืม
ขายพี่ให้น้องหั่นเด้
อืมแบ่งกันกินแบ่งกันใช้เนาะ
ใช่ใช่น้ำมันนะ
ได้ปลานำเพิ่นนะ
เขาขวดเริ่มยังไม่เรื่องเขาขวดแล้ว
เด้อเอ้ยไว้นี่เด้อ อยากไปกินอีก
อืม มีฮะ ไปเจ้าได้ลูกยังไงแหละ
เพิ่งเสียถุงยางอันนี้เลยสิเอาขวบถุงอันนี้ถุงให้ยันเมียวมาเลีย
เป็นได้เดี๋ยวนี้
อ่าขนมถุงใหญ่แท้นี่กินเบิดบ่
เนี่ยจะทงเชื่อ
หืมให้แต่ถุง
จะลงไปหน่อยเดียว
เออซั่นบ่
เออถุงยางอันนี้ก็มีเนาะ อืมถุงยางนี่ก็ไว้เป็นประโยชน์หลายอย่างเลยไปให้ไปหน้านี่ก็เก็บอันนั้นอันนี้ใช้
อยากไปบ่ไทยนะ
อืม
ไปกินหมูกระทะอยู่บ้านนั่น
ฮะ
เออได้ยินข่าวว่าเจ้าบ่อยากไปไทยเป็นหยังเจ้าคือบ่อยากไปเอ้ยคืออยากไปแท้ไทยม่วนเด้
คือขามแล้วหญิงขาม ไปกินเรื่องบุคามหวาน
ข่าวว่าแต่สะมาแต่ไส
นะดื่มข้าวผ้าบางเลาะบางแถวในเลยเนาะ
มีบ่
โอ้มันสุกก่อนสิไปขึ้นเอา
นี่หมูกระทะยังวุ้ได้นะ
ทำไมมันห่วงบ่ได้จักบ่
อืม
ยังเออ
ตอนนี้เอ้ยสิถามนะเป็นหยังจังบ่อยากไปนะ
ไปยัง
ไปอันฝั่งไทยนะ
ไปไทย ไปนำแม่จีน่า
อืม
เป็นร้านผ้ามา
เอ้าเนาะเพิ่นก็ให้ดีให้เศร้าเพิ่นจึงนานพามา
อืม
เอาไปเอาไปกินปัวแล้ว
หาพามาก็อยากว่าอะไรเพิ่นก็ชื่อเอานั่นอันนี้ให้ชูกินได้กิน
พาไปเที่ยวอีก
บดมื้อเออเที่ยวก็ได้เที่ยวกินก็ได้กินโอ้ยยังว่าสิอยากมาบ้านอยู่
อืม
ทำจากกับเพิ่นจะบุกที่กับมาแล้ว
เออ
อื มเนาะผู้ว่าสิเป็นแบบนี้ก็อยู่
ทาง
เขาก็ไปดินชื่อเนาะเขาไปดินชื่อคือหมูไปดินแล้ว
นำแม่จีน่าเลยแหละ อืม
อยากไปเล่นบ่เข้าใจฮะ
คันสมมุติว่าแม่เจ้าแก้โสดนี่เจ้าสิไปอีกอยู่บ่หรือว่าสิบ่ไปในใจยังสิไปอีกอยู่บ่คันว่าสมมุติว่าแม่แม่บ่ใส่โสดนี่
ไปก็ไปดินน้ำเจ้านะ
อืม
อืม
ไปหาบ่จากถามไปนะคือต้องแล่นมันเนี่ยเมื่อเมื่อมื้อนั้นฮะเด้อมื้อน่ะมื้อมื้อมื้อ
ม่วงใหญ่ก็จะไปอีก
อัน ครั้ง มื้อน่ะ
อืม
อืม
มื้ออัน
หาบ่มีนะ
มื้อหยังเกาะมื้อมื้อวันที่หยังเกาะวันหยัง
อืม หึ
มื้อเฮามาครั้งแรกอะมื้อสุดท้ายหั้นนะเห็นตอนสิหลังจากลำโชนเห็นเพิ่นโดดตุ้ยโลด
ใครนะก็ขายแรงใครได้ดีกว่าเขา
อืมน้ำหัวเสือแซ่บได้นี่
โดดตุ้ยโลด
อืม
อืม
โดดกระโดดสูงเนาะ
มันไข่มันยากเนาะมันถ้าได้แก้
อืม
อืม
เพื่อ
เป็นใช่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 ว่าตีนเป็นบาดจ้ะเจ้าเลย
ได้ได้
ตัวได้ใส่ยาอยู่บ่
ถึกยังอะนะ
เพิ่นเล่นลายตีนโพงตีนบ่ใส่เกิบแบบว่าดินแห้มันหยังมันร้อนแบบว่าเราบ่ใส่เกิบเลยตีนโพง
โอ้ เอากับตัวไหนาไปทางไหนาเด้
อืมแต่บัดนี้เฮ็ดให้กระโดดลงเรือนแล้วเฮ็ดให้อันบ่อนที่มันโพงมันแตก
ตีนพวก อืมแต่ก็มันก็เปื้อยมา
อืม
กินน้ำลายผิวพรรณก็ดีแด้นี่ไงคนกินเบิดขวดเลยพุ่น
อืมกินเบิดทีละขวดเนาะ
เพิ่นไปกระโดดเฮือน
อืม
บักจังชูมื้อนั้นก็
ข้อยนี่กินสองเทื่อสามเทื่อไอ้ขวดส่ำนี้นี่
เนาะค่ะเนาะ
อืม
เนี่ย
แม่น
คือ
แม่
แล้วเนาะ
หยังเนาะก็เคยก็บ่เอิ้นชื่อ
เพิ่นนั่นนะเอิ้นหยังเพิ่นเอิ้นอันบังหน้าเวลาเพิ่นเทศน์นะ
เออๆอันบังหน้า
<laughs> สว่างกับศาสนาพุทธอยู่แต่ก็บ่ฮู้อิหยังปานใดเนาะเจ้าทอง
พอดอกน้องมะนาวเพิ่นศาสนาคริสต์
เปิดไพ่แดงนะชิมึง เบิ่ง
หือ
ทกทกไผ่
โทร
เปิดไพ่แดงนี่นะ
ฝ่าย อ่า
เปิดอันนี้บ่
เปิดสวิตช์ให้เพิ่น
เอาขึ้นมาให้มันติ้งฉาดดิ
บ่ ไผ
เอาขึ้นมา
ไผเอ้ามันคือบ่ได้
บ่ได้จ้ะ
อย่าเอาไปฉาดติ้ง
บ่บ่ได้แล้ว
บ่
มึงต้อง
ลูกรู้สายทองจ้ะ แต่นางมอ
เจ๊จะบอกว่าตอนกลางเว้นบ่อยากเบิ่งนะ
อย่าเอาร้านฉาเอาขึ้นมาตักฉาดนะ
อืมไผบ่แน่ได้
มัน มันฮ้อนเลยน้องมะนาวเว้ยเบิ่งโทรทัศน์กลางเว้นนี่
เออบ่สิเบิ่งก็ยะมันสิตายซะสิตาย
ไปเบิ่งตอนแลงเนาะ
มันร้อนแล้วนี่มันบ่เข้านี่นะ
อืมตอนแรกพุ่น
อืมตอนแรกเบิ่งมันสิตายนะ
อากาศเย็นๆพุ่นไผสิเบิ่ง
ตอนห้าโมงหกโมงอากาศเย็นจังเบิ่ง
ตอนเที่ยงโทรทัศน์ฮ้อนค่ะ
มันระเบิดเฮ็ดได้ใด
นอนดึกบ่คืนนี่
เบิ่งหนังตัวเลือกสองฉากนะ
อืมสำนั้นแล้วบ่ต้องนอนดึกก็อย่าพักผ่อนแล้วมื้อเช้าตื่นจัก
ดื้อหกโมง
อืมดีดีดีสำนั้นแล้วพอดีเนาะ
อืมดีแล้วสำนั้นแล้วยาน่ะกินแล้วบ่มื้อนี้น่ะ กินแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้วยานะ
อย่า
หันหน้ามาหาเอื้อยในทางหันข้างแท้ๆอันนี้ผู้ชมกินฮอดเลยได้นี่
อย่านะ
อืม
แม่น
รู้ว่าง่ายอย่านะ
อ่า
กินแล้วมื้อนี้น่ะ
อืม
กินนะ
ดีแล้วเนาะเพราะว่ายาเบิดง่ายกับไปไกลเนาะ
ฝั่งไทยผู้ไปเอากะ
แม่นบ่แม่นว่าคืออยู่บ้านเรายังว่าไปง่าย
เอาน้องโก้มบัดนี้
เจ้าน้องโกมบ่
อืม
เอาเพิ่นแบบได้แบบน้องโก้ม
อืม
น้องโก้มันไปเอาจักเทื่อแล้วยานะยังบ่เคย
เข้าไวๆ
เธอเดียวเธอเดียวสักยา
ไปเอาบ่
อืม
เธอเดียว
เช้าเด้อนี่น่ะวันที่ยี่สิบสามนี่ก็มีงานโดดจ้องอีน้องโกมนี่
อืม โดดจ้อง
ดีแล้วไปเบิ่งเพิ่นโดดจ้องจะเคยเห็นอยู่บ่
อืม อืม
เพิ่นกินยาเบิดเช้ามื้อนี่ก็
อืม
กินยาพังเบิ่งสองอาทิตย์ไปหาเพิ่นอีก
อืม
อืม
อยู่อยู่ไทยเห็นบ่
อยู่ลาวนี่อยู่
คือสรุปนี่ตอนนี้นี่เจ้ากินยามาจากฝั่งไทยหรือว่ายาที่สาบุญพาไปเอา
หนองโกม ยาอันฝั่งไทยได้กินได้นี่นะกินเบิดก่อน
อืม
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 พอกินยาฝั่งไทยเบิดแล้วสิไปเอายาอยู่หนองโกม
แม่น
เราอยากฟังลาวเฮาบัดนี้เนาะ
อืม
อืม
อ๋อข้อยสิ
มื้อนี้มื้อนี้คือแบบว่า บ่ได้วูบวาบเนาะ
อ่ะ
มื้อมื้อที่ว่าเราไปไล่เอาอยู่ในนาน่ะคือแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
มานั่งกินข้าวก็แบบ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในจิตในใจน่ะคิดอยากไปอยู่บ่หรือว่าจั่งใดตอนนี้นะความรู้สึกนะ
มันเบิด
ไม่ไปได้ทันเนี่ย
อืมเยี่ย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 ม
แม่นแล้วบ่ต้องไป
อืม
โทรทัศน์ก็มีให้เบิ่งนั่นน่ะสบายอยากจักอีหยังก็จักเบิดไผซื้อมาให้โทรทัศน์นี่
อ่ะ ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาแล้วบางคำ
โอ
ชื่อ
อื้
สาม
ม
เพิ่นก็ฮักแพงเจ้าเนาะเห็นเจ้าบ่มี
มุกดาวันซื้อให้
ดีแล้วจะมีแม่ใหญ่ใจดี
โทรทัศน์เบิ่งก็ ซื้อโทรทัศน์ให้โอ้ดีใจนำน้องมะนาว
แม่น อยากให้เห็นนอนเบิ่งในเรือนนี่
อืม
นอนเบิ่งโทรทัศน์นี่
บุญคุณใดๆว่าชื่อมาให้เบิ่ง
แม่นความ
บ่น้องมะนาวในห้องน้ำมีทั้งตู้ค้ำเพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเช็ดมื้อใด
บอกดูดินมอกมาก่อนกับเล็กมาก่อน
อืมดิดหมกเพิ่น
อืม
แล้วก็ท่อ
ยังเฮ็ดบ่ทันเนาะ
ท่อ
อื
อืมๆๆๆ
ม
พูดเว้นแต่งูคุยชิโรมเพิ่นน่ะ
อื
อืม
อืม
แม่นกูเพิ่น
แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าบอกกับดินน่ะสิมามื้อใดบ่
ยัง
อืม โดนแล้วนี้เนาะ
มามาได้ก็จะถามเรา
อืมๆถามเด้อมื้อแลงเด้อ
อืม
ไว้แน่ข้อยอยากเข้าห้องน้ำซั่นเด้อ
เรามาแต่บ่เช้านี่ตู่ค่ำนะ
ฮะ
บอกคำเพิ่นมาหาเจ้าอยู่บ่
คำน่ะว่าอยู่สุก ดุชิตน่ะบ่ได้มา
เออเพิ่นมีเวียกเพิ่นบ่ตู่สิมาแต่
อืม
อืม
ตู่ค่ำ
พอค่ำนี่มาจอบเช้าจอบแลงนะเนาะ
อืม
<laughs>
ย้อนความคิดฮอดคิดถึงหั้นแหละ
แม่น
ของ ข้อยมาเห็นอัน สาวบุญหลายกับสาววางถ่ายเอ้าสาว
อืม
มะนาวถึกลามสูตรเอ้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเอ้าเพิ่นเป็นหยังอันนี้วะ
อืม อืม
ต้องเปียผมไหมเนี่ย
ไปเปียไว้ซะท้อง
เปียผมยังอีกนะ
เปียผมสองขาแล้วก็มัดกินเลย
ไปเปียเพิ่นโลด
สิไปทางใดอีกจัง
แล้วแค่ยามดอกแล้วแค่ชื่อ ไปใช้เปียเพื่อนแล้ว
ตัวเป็นสร้างเสริมสวยไปแม่
ทาเล็บเห็นนี่
อ่าทุ
อ่าเด็กก็ให้ท่าปะนี่
อ่าทุ
นับไหมนับบ้างยังเป็นได้อยู่เป็นเอา
ไปทาเล็บเพิ่นก่อน
เล็บสิเล็บ
อืม เสริมสวย
ข่อยขึ้นข่อยขึ้นทั้งห้องสิบ่ผิดบ่
บ่
ข่อยย้านผิดของสมมา เออตัวนั้นเป็นเป็นช่างเนาะหมอนี่ก็อี
อืมพอดีได้สิ
ยิน
อ๋อ
อืม
หลายสีแท้อันนี้เป็นสีที่สะท้องเอามาให้ตอนนั้นบ่
เจ้าเมยเพิ่น เพิ่นก็เป็นช่างเสริมสวยเนาะ
แม่นสีข่อยเอามาให้
นี่หยังเพิ่นเป็นเบิดทุกอย่างแม่นบ่เจ้าเมยเจ้า
มา แม่น
โอ้ผู้ใดอยากสวยอยากงามบุญเดือนสามนี่มาหาเพิ่นเด้อเนาะ
เพิ่นรับเฉพาะบุญเดือนสามบ่
เออ
เอามันคือสีจืดแต่เอาเอาสีใหม่ไปยังอันนี้มันเป็นสีทะเงาแบบทามันอืม
เออเพิ่นมักสีนี้
เนาะ บอลเป็นเพชรตอนนี้ เอาเดี๋ยวดูมีหลายสีอยู่
นี่ได้อยู่เบิดเดียวเนาะ
หลังจากที่ว่ากินยาหลายมื้อแล้ว
ฮะ
อยู่เบิดเดียว
ไข้เนาะเพิ่นก็เว้ารู้สึกว่าซ่าลงเนาะพี่น้อง
บ่บ่แม่น มันเหนียวได้แบบว่าเรา
อืม
หรือว่าเพิ่นเมื่อยบ่เนาะที่เพิ่นแบบอยู่แบบนี้
บ่ได้ใส่โดนเด้ เลยมันแบบปะไว้เลย
เพิ่นร้อน ยังท่าทับกันบ่น่ะ
เพราะว่าสีตัวนั้นมันงามเด้
อืม
บ่เจ้าอยู่แบบนี้เจ้าก็เมื่อยบ่ หึ เมื่อยบ่
อืม เอ้าเบิ่ง สีใดกะอุ้ยอัดบ่แน่น โคโคโลอยู่พุ่นน่ะ
อืม อ้าไผเฮ็ดนี่
เบิดเลยเนาะ
ไผน้อเปิดนี่
ไม่ ไม่เปิด
สีสีบัวเนาะงามซับโอ้ยเสียบ่แล้ว
เบิดแล้วจักบัดนี้
เปิดเลย
เบิด เบิดแล้ว ออกนอกครึ่งหนึ่งบ่เห็นเลย อืม จะเอาสีมันจะถึกใจเพิ่น
ข่อยแพ้กินอันกินสี
เนาะก็ยังแพ้อยู่เลยเพิ่น
เออเริ่มปวดหัวแล้ว
จะบ่แพ้บ่ ฮะ
น้องมะนาวแพ้ความสวยความงามเพิ่นน่ะ
อืมควรเพิ่น
คันเราออกนั่งอยู่นอกนี่น่าสิเย็นกว่าเนาะ
เออเฮ็ดสีเล็บแล้วงามแล้วไปขุดกับปูบัด
งามเลยบ่สีนี่
อืมเล็บแรงยาวเหรอเล็บแรงนิ้วเดียว
นั้นนะค่ะ เห็นบ่ บัดไปขุดกับปูบัดสิว่ายันเล็บบ่งามนะค่ะ
อืม อย่ามัน
ตัวผู้บ่น้ำหนักเอง
แค่ว่าจะกินแกงกับปูเรื่อย
เรียบร้อยแล้วก็คุยทีมเนาะ
จักโล
อ
บ่เฮ้ยื
ม
เพิ่นข้างยังบ่เยี่ยมคือบ่เปิดให้มันโล่งโลด
มันเปิดมาเยี่ยมแน่
บ่ยาวดอกเว้ากันถามซื่อๆ
บ่บ่บ่เปิดก็ยัง
หางเงี้ยลมพัด
เออคือว่ามันอากาศอ้าวอยู่หั้นนะ
หางชีปันทำประตูกี้แล้ว
อืม
อืมบ้านหายเฮ็ดหยังนะ
เอาเราเชียร์ละปันหนึ่งเชียร์แล้วปัน
โอ้แม่นแน่เนาะบ้านเฮาถ้าว่า พอเฮือนแม่ชานเสียชีวิตเนี่ยเพิ่นสิว่าว่า ปันเฮือนเนาะเพิ่นก็สิเอา
ปันดินปันดอน
อืม
สังกะสีให้เออปันดินปันโนนให้
เพิ่นสิหายินหันยินนี่ให้เนาะ
แม่น
คันว่าแบบว่าไปบ่ปานหันปานนี้ให้แล้วเพิ่นสิมาถามมาทวงเนาะนำผู้ที่อยู่
แม่นก็ไม้เฮือนเนาะเป็นแบบ ไม้เฮือนสิก็ต้องอะไรให้จักแผ่นสังกะสีอีก
อืม
แล้วก็ขุดขุดดินเฮือนให้อีก
ปันมูลปันมั่งนะซะเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ไป
เมื่อยบ่ล่ะ อยากนอนบ่นอนแล้วมื้อนี้นะ
นอน
เออนอนเลยเนาะ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเนาะแต่ว่าอยู่บนเก่าก็เลยเมื่อยบ่เนาะ
อยากไปเที่ยวแล้วคงแล่นบึ้มๆไปแม่ก็ตกใจ
อืมคันเจ้าบ่แล่นเก่งแม่ก็บ่ล่ามโซ่แล้วคันเจ้าบ่ไป
ไปไปทางไหนบ่บอกนะเพิ่นบอกเพิ่นน่ะอยากไปก็ได้อันนี้ไปเล่รถเล่รถ
คันเจ้าไปแล้วก็บอกเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิบ่ล่ามโซ่
ไผสิบ่ตกใจเนาะ จักไปอีหยังบ่บอกบ่กล่าวไผก็คือกันแน่ไล่คือกันแน่เฮ้ย ไปหยังไปหยังก็บ่ตอบ เออตอบเพิ่นถ้าสิไปหันไปนี่เพิ่นก็บ่ไล่ดอก
อืม ต้องตต้องบอกเด้แบบสิไปนั่นไปนี่ก็ต้องบอก
อืม
ที่ที่หูเนาะ
อืมมันงามจริง
อืมงามเนาะออกง่ายอีก สีอื่นมันแห้งๆ
อืม
โอ้สาวทองไอ้ทางามเนาะเสียสาวทองได้ทาให้จ้ะ พาไปสร้างเสริมสวย
ค่าละห้าพันครับสามทอง
ทาบ่
นี่ที่มือจะไปใช่น่ะ
เจ้าก็
ทาบ่เจ้าก็
โอ้เพิ่นต้องทานปลายมันก่อนเนาะ
ไปทาแต่เทื่อมีทาเหงาได้ก่อนไป
ใช่จะทาเอาตัวไหน
อืม
นี่นี่บุกแบบนี้ นี่นั่ง อืม
นิ้วนางบ่ตัวนี้
อยู่กลาง
อ่างามไม่ได้เบิ่งหันป้าเบิ่งใกล้ๆดู
อยู่นาง
เอาคือบ่ทับรถนิ้วก้อยนะมันบ่คักนะคนเดียวมันนะ
อืมฮึ งามไปอีกแบบได้สีนี่ก็เนาะพุ่น
สามสี่
ใส่เพชรบ่บัดนี้
อืม
เมื่อวานนี่ เสี่ยวตัวซื้อยาสระผมใหม่ตัวสระแล้วบ่
ไผเสียตัว
วางนะ
อืม
ไผเสียไผเสียสิยาสระผมให้
หมูที่วาง
ฟังว่ะ
ถ้าแม็กกี้นี่
โอ้สว่างฮะ
อืมชื่อวางคือข่อยอีกแล้ว
โอ
สาวแม็กกี้กับสาวางคนคนเดียวกันเนาะ
้ เกี่ยววางนี่นะ
อืม อืมข่อยในวางวางอย่างเดียวก่อนนะตดปูดรถ
สว่างใจบ่
อืม
มาย่อขึ้น หักให้วางวางตดปูด
อืมบ่ได้มีเห็นบ่มีชื่อเด่นเด้
สิแล่นจังเห็นบ่ไปแล่นเมื่อยมันก็ บ่มีสิเล็บหลอนฮอดสิเล็บ
เล็บกระหลอดแล้วเนาะมันรุดเนาะ
ของเลดมือก้อยอยู่ก็คุเบิดเลย
<laughs> มือไขว้เล็บก็รุดได้เนาะเอาสิเล็บ
อืมจะไปเล่นเด้อเขายันว่า รุดอีกนะ มันกวยเด้กวยแห้งเนาะ
เล่นลายผมก็สิร่นได้ต่อไป
อืม
ผมยาวเนาะ
อืมใส่ให้เพิ่นมักบ่ได้ก็เฮ็ดให้เพิ่น
ตามใจเพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นมีความสุข
อืม
บ่บ่ร้อนบ่ร้อนบ่
ตัวก็อย่าพากติ้งให้พัดลมเป่ามันแห้ง
อืมอืมบ่
ใจร้ายเด้อ
อืม
อืม
เจ้าอีพร
โอ้ก็อยากอวยพร
มื้อเช้านี้นะไผคือบ่มาหาบ่มื้อเช้านี้ อืม
นี่ว่าอยู่เห็นน้องน้องมะนาวอยู่โบสถ์จะบ่หา
เหี่ยวเว้ย
มามันดอก เรียนเดียวนี่
ข้อยทาเล็บนี่อยู่บ่โดนข้อย มื้อหนึ่งสองมื้อออกเบิดเลย ข้อยเพิ่น
เจ้า เจ้ามักไปนำเป็นเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืม
อ่ะ
เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว โชว์
อืม
อื
เบิ่งป้า
มงามขนาด
งามขนาดเนาะ
ค่อยๆเด้อเฮ็ดหยังกันเด้อบัดนี้เด้อ อย่าใส่ความรุนแรงเด้
ค่อยๆเฮ็ด
อยู่เล็บสิหลอดนะ
นี่
บ่มันแห้งจังจับไปแล้วให้เล็บแห้งก่อนตากพัดลมมันแห้ง
อืม ฝึกกันแล้ว นี่หยิบระยับเลยเด้
มีสีสันขึ้นมาไปอีกแบบเนาะโอ้
อยากนอนจักบ่เบิ่งหัวดิ
นิ้วนิ้วเพิ่นก็งามเลยอ้าวตีนสินะลมพัดนะคิดแน่
พัดยามัน
ตายแล้วไว้พัดลมเน่าอีกแล้ว
มันยังเย็นตื้มนะเออ
หนึ่งช้อนหนึ่ง
มีแต่พัดลมเน่าจะสิว่าพัดลมเน่า
จังไดพัดลมซักกึมมาให้ข้อยบ่เอาเมื่อคืนน่ะมันเน่าอะเนาะ
เออ
อืมไปกินติโอ้ย
อืม
ไปอีกแล้วอ่ะสินอนบ่ อยากนอนบ่ตอนนี้คืออยากนอนแต่เสียงก็คออยากนอนจักบ่
นอนบ่
นอนอยู่
เออนอนก็สิได้
อ่ะนอนนอนซะนะ
ให้สิได้ขอตัวเมื่อซะเด้อ มื้อหน้าให้มาเยี่ยมยามใหม่ให้มาอยู่บ่ให้มาหา
มาก็มา
เหงาอยู่บ่เวลาหมู่บ่มาน่ะหรือว่าจั่งใด
เอาอยู่
เหงา
อืม
ไปว่ามา
ไม่ได้ว่าถัดแล้ว
พอเบิ่งทัดบัดนี้หมู่คันหมู่บ่มากันเนาะได้เบิ่งทัดงงๆเงียบๆจิ
อืมดีแล้วซะเนาะถ้าเวลาเจ้าเหงาบ่ม่วนก็เบิ่งโทรทัศน์เด้อนางเด้อ
อืม
บ่ต้องคิดอยากไปไสดอกเบิ่งโทรทัศน์เรือนกับแม่นี่
กินยาให้ดีให้เซาบัดนี้เด้อ
อืมๆพักผ่อนซะซะเปิดพัดลมไว้บ่หรือว่าจั่งใด
เปิดไว้ได้
เปิด
หมด
ฮ้อนจังเนาะ
ไว้บ่
ก็ได้หมดก็ได้
อ้าวบ่ฮ้อนบ่
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นว่าแฮ่งเปิดแฮ่งร้อนค่อยว่า
เปิดรถจ้ะเปิดรถ
สังกะสีมันเอ้า
จึงเอาแล้วจึงเอา
จึงบ่มา
ไม่เว้ยพี่กัน
เนาะมันก็ชั้นเดียวเด้สังกะสีเด็ดเด็ดกับพวมสีแห้ง
อืม
กินยาจักเม็ดคือว่ามีแต่ง่วงใช่บ่
อืม
คือว่า
ยานะ
คือว่าหากระตื่นเนาะ
จองมิด
อืมอ่ะนอนอีกตอนแรกยังตื่นมาอีกเนาะหาโมงจึงตื่น
อืม อ่าอ่าใส่โอเคสายทางเราก็จะได้ขอตัวจบคลิปกันแล้ว
แม่น
จ้าสบายดี
อ่าสบายดีเนาะดีดีแล้วที่ว่า
สบายดี
โดย
น้องมะนาวอยากนอนเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
สิได้
ดีแล้ว
แม่น
พักผ่อน
แม่นปกติเพราะว่าเพิ่นขึ้นอันน่ะตอนเข้ามาเพิ่นก็ตื่นเด้
แม่น
พอดีเพิ่นตื่นก็
อืม
ต้มเลือดใช่บ่
ดีว่านอนไว้อยู่
เออ
ให้แม่ให้แม่ต้มอีกเพราะว่ายังบ่สุกคักให้แม่ต้มใส่เกลือเป็นนัวใหม่แซ่บ
อืม
เออมักกินอยู่บ่
หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่
ตู้วางซื้อมาฝาก
เออเอยไปตลาดเมื่อเช้านี่ไปซื้อ
ต้มก็เลือดหมูบ่
จักเลือดอีหยังได้เอ่ยก็บ่ไปถาม
เจ้ากินบ่ได้บ่คันเป็นหมู่
กินได้
อ๋อ
อืมต้มแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวอีกนัวเนาะแซ่บอยู่ได้
ไปกินมาหลาย อืมจ้ะ
พอดีแล้วให้แม่ต้มให้ตอนแรกตื่นมากินข้าวกับซั่วต้มเลือดเนาะ
นอน อืมโอเคโอเคจะได้เมื่อก่อนเด้อ
อ่า เนี่ยก่อนบาดนี้คนนี้
อ่ะพักผ่อนพักผ่อนสบายดี
อ่าสบายดีเนาะไว้พี่น้องสว่างก็จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
แม่นจบคลิปนี้เนาะ เราจะจบคลิป
อ่ะ
อ่า
พร้อมกับน้องบักนาวเลยเนาะน้องสบายดีอีกรอบ
<laughs> สบายดีดอกมะนาว